นะครับมันนานเกินไปแล้วทุกวันเนี้ยโลกมันร้อนขึ้นทุกวันนะครับมี<ช>ขยะมลพิษต่างๆอย่างเงี้ยวันเนี้ยผมก็ป่วยให้บอกตรงแล้วเป็นผลจากฝุ่นละอ,อองเนี่ยนะครับตัวแดงเหมือนกนันเนี่ยเขตวนหลวงที่แดงเหมือนกันไม่ใช่ไม่แดงนะครับแล้วเราก็ทํางานเยอะพอทํางานเยอะเนี่ยเราก็เจออาการที่อะไรนะครับพักผ่อนน้อยพอ<ช>มาเจอฝุ่นละอองเนี่ยก็ไปเป็นใหญ่เลยเ<ช> <ๆ S 2> นี่ยก็หายไปสองวัน เพิ่งจะโผล่วอนนี้นะครับโผล่มาก็ตามคำเรียกร้องครับก็คือเราก็แผนเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็วันนี้ก็ได้รับความนี่เดี๋ยวข่าวต้องเวียนไปหน่อยนะข่าวมาน้อยไปแย่งั้นกระเป๋าเหลือเพียบเก็บไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์วันนี้เราก็ถ่ายทอดออกตัวโลกนะคะวันนี้เรามีไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับมีไลฟ์สดอยู่นะคะอาจารย์ขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะช่วยมาช่วยกันรักษาสุขภาพจริงๆแล้วคือผมผมทำด้าน cs เรื่องของ สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วซึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้รรู้อย่างเดียวอาจารย์เป็นหมอดูแต่ผมไม่ค่อยดูคนนะเราจะทาพวกสินเราจะดูพวกฮวงจุ้ยะไรมากกว่าถ้าจะดูเรื่องคนเนี่ยน้อยมากครับที่จะดูคือจริงๆอะดูเยอะแล้วอันนี้เราก็คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องชาวบ้านก็เยอะแต่ดูไปมันเป๊ะหมดเลยยกเว้นบางคนเนี่ยรอจังหวะมีคนถามบอกว่าเมื่อไหร่จะได้เนื้อคู่คุณเฉียดไปเฉียดมาหลายรอบแล้วแต่ว่าเขายังไม่เจอคุณเนี่ย คือผมได้กลิ่อะเนาะใช่ใช่เรื่องเรื่องพวกนี้เรื่องเรื่องพวกนี้มาก่อนเดี๋ยวป๋าไปละอ่ะาเจอนักก่อเชิญนะครับนักวีนางยิ่งดังนะคะครับคุณลิศลือชาค่ะต้องมือหน่อยนั่งลอยอยู่เลยค่ะเป็นไม่เอกดีครัเป็นไม่เอกนะคะรู้สึกยินดีเนาะที่พวกเรามีการลดลงลดโลกร้อนก็ถือว่า เอ่อทประโยชน์กับสังคมอ่ะทั้ง,มงคงมแล้วก็ชาวโลกด้วยซึ่งไอบบ้บลภาว่าตัวนี้มันมีมานานแล้วแต่ว่าทํากันนิดเดหน่อยไม่ถูกมันไม่ไม่ไม่ยั่งยืนนะออเช่นไอ้ฝุ่นของจุดท่าบางเช่นเรือนกระจกน้าเรือนกระจกซึ่งเวลานี้เห็นไหมครับสร้างตะหลังเนี่ยเป็นตึกแล้วก็เป็นเป็นกระจกมันสะท้อนทำให้ร้อนแล้วควัน จากรถที่วิ่งไปมาเนี่ยมันจะคุ้งอยู่ที่ในถนนนั่นนะฮะมันไม่ได้ออกไปไหนเพราะตึกรามันล้อมไว้หมดเลยก็เลยท่าฝุ่นท่าฝุ่นกิจนแล้วก็ภาชนะต่างๆอะไรที่เราจะลดรลงกันได้เราต้องช่วยกันเนาะเราต้องช่วยกันให้อาจารย์ก็พี่เราจะทําตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะ ให้ของขวัญกับคนที่เขาทางานตัวนี้ใช่ไหมใช่ครับเป็นร<ช>างวัลดีครับที่มอบให้กับคนที่ทุ่มเทและก็เสียสละตัวเองนะครับในการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวันนี้เราได้สปอนเซอร์ที่เป็นเพื่อนกันปารู้จักกีลัชกุณาวินเขาเป็นผู้ผลิตบริษัทช <ำ S 1> ื่อทำเสื่อ, <ทำ S 1> อนะครับทำเส <ทำ S 1> ื่อยืดเนี่ยทำมาจากขวดพลาสติกนะครับสิบสองขวดทําได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสได้นําไปโชว์ ในงาน UNPKFC มาแล้ว GLS ที่ประชุมผ่านไปเมื่อเดือนธันวาเขาเก่งมากเขาก็ไปเก็บเอาพลาติกเก็บอะไรที่มันจะทิ้งไปหมดเอามาทำบริลซเซอร์เอามาใช้ใหม่นะครับแล้วไม่ไปทิ้งเกะกะแล้วนิดนึงครับผมเห็นโครงการป๋าเนี่ยกำลังทำอยู่ก็คือร้านกาแฟอ,อ่นะครับป๋ามีแนวคิดยังไงกับร้านกาแฟป๋าที่มีส่วนส่วนที่จะทำให้ลดโลกร้อนได้ เพราร้านกาแฟของผมนี่มันทำอยู่ต่างจังหวัดแล้วมันก็ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอกแต่ว่าภาชนะอะไรตัวหนึงตัวอย่างที่เราจะทำเนี่ยพยายามเน้นที่จุดว่าเราจะไม่ใช่ภาชนะที่เป็นเอาไปถือไปเป็นแก้วที่เป็นโฟมอะไรแต่เนี่ยเราจะลดอะไรได้เราจะลดไปเพื่อไม่ให้เป็นภาระภาระกับโลกของเราแล้วก็บอกก็ได้ครับว่าอยู่ตรงไหนอบเผื่อไม่ไกรอยากให้เที่ยว ตั้งอยู่ที่อำเภอพุทธบาทนะครับ่้นหน้าถ้ำวิมานจักรีซึ่งเป็นถ้ำศักดิธิ์ของอำเภอพุทธบาทถ้ำนี้แปลกประหลาดมา,ากครับรัชกาลที่สี่เราที่ตัวผนวดนนะไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำนี้ตั้งหลายเดือนแล้วรัชกาลที่ห้าก็ไปเสด็จมาพระราชที่ถ้ำนี้แล้วไปวาดภาพไว้ที่ผนังแล้วรัชกาลที่เก้า ของเราเดี๋ยวก็ไปที่ทำจริแต่ว่าได้รับความสนใจน้อยมากเลยเราก็จะพยายามไปทําตรงนั้นให้มันเป็นที่คนรู้จักกันคือนอกจาก้อยช้าว่าบาทที่อำเภอรุ่งม